ทำยังไงดีถ้าเราเป็นคนหัวช้าแรมต่ำทำความเข้าใจอะไรก็ยากจับประเด็นก็ไม่รู้เรื่องคุยกับใครก็ไม่เข้าใจหนึ่งในวิธีการพัฒนาตัวเองที่ต้นทุนประหยัดที่สุดแล้วก็ effective อย่างมากนะคะ ก็คือการอ่านหนังสือนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีความสามารถในการ keep focus และจับประเด็นจากหนังสือแล้วเข้าใจใช่ปะบอกว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาพวกนี้นะคะต้องรู้สึกเฟ้งฟ้างไม่ต้องรู้สึกอ้างว้างนะคะ เพราะว่าเป้เป็นเพื่อนคุณได้เป้บอกเลยว่าปัญหาที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เป้เคยประสบเองเป้ก็เลยใช้เทคนิคของวิธีการจับประเด็นแล้วก็ keep focus ในขั้นตอนของวันนี้ที่เป้จะมาบอกกับคุณเทคนิคมันอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ Sketchnote จดสรุปเป็นภาพอย่างสร้างสรรค์นะคะ ที่วางจำหน่ายมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะคะ แต่ปีนี้เราจะมาทำการ rewrite อีกทีหนึ่งนะ มีการปรับปรุงวางขายเป็นปกใหม่นะ ถ้าใครยังไม่มีหรือว่าใครที่มีแล้วก็สามารถไป จะบอกว่าเทคนิคอ่านยังไงให้เข้าใจจับประเด็นยังไงโฟกัสยังไงให้ได้นะเราลองมาฟังเทคนิคในวันนี้นะคะ บวกกับไปอ่านนะคะ capturing เทคนิคที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ในนี้นะมันจะเป็นกระบวนการที่เป้ค่อนข้างจะเน้นย้ำนะคะ ในหนังสือนะ นั่นก็คือกระบวนการย่อยแยกเรียงดึงนึกเขียนนะคะ ธรรมชาติของคนเรานะคะ จะมีวิธีการคิดและจับประเด็นภาพอยู่แล้วนะคะ แต่หลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่า keep focus ไม่ได้อะไรไม่ได้เอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูถ้าอยากอ่านเพิ่มเติมไปอ่านในหนังสือนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเป้จะพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับจะบอกว่าเทคนิคนี้นะคะ มีเพื่อนจำนวนมากเนาะที่ไปรีวิวหนังสือให้ว่าเฮ้ยเป็นหนังสือการสอนจับประเด็นที่ขุดตั้งแต่พื้นฐานนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถสรุปได้ดียิ่งขึ้นนะการที่แบบว่าเอ้ยไปสอนน้องๆ มหาวิทยาลัย แล้วก็พี่ๆเป็นที่เข้าทำงานแล้วนะคะ แต่มีปัญหาด้านการจับประเด็นข้อมูลในการประชุมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเทคนิคนี้ใช้ได้แน่นอน มี 4 ขั้นตอน เริ่มที่ process 0 1 2 3 4 process 0นะ Miracle of Index ค่ะเป็น process สำหรับคนที่ keep focus และการอ่านหนังสือให้เข้าใจและรู้เรื่อง Index แปลว่าสารบัญนะทุกคน มหัศจรรย์ของการอ่านสารบัญหรือการเขียนสารบัญนี่แหละค่ะ หลาย ๆ ครั้งเนาะเวลาที่เราอ่านหนังสือแล้วเราไม่เข้าใจเราไม่รู้เรื่องอะ่ะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่า end in mind ของหนังสือ หรือว่าวัตถุประสงค์จริง ๆ ของหนังสือเนี่ยเขาต้องการเขียนหรือบอกอะไรนะคะ หลาย ๆ ครั้งเราก็ F หนังสือจากหน้าปกถูกปะกับคำโปรยอะไรของเขาถูกปะแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยเขาเขียนถึงอะไรหรือต้องการมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะหนึ่งในการตัดสินใจที่จะทำให้เราเลือกซื้อหนังสืออะค่ะ หรือว่าอ่านหนังสือนั้นอะอย่างสัมฤทธิ์ผลนะคะ ก็คือการอ่านคำนำและสารบัญคำนำเราอ่านเพื่อให้เรารู้ end in mind และวัตถุประสงค์ของผู้เขียน ผู้แปลหรือว่าสำนักพิมพ์ที่เขาเอาหนังสือเข้ามาแปลโอเคไหมคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยเนื้อหาหนังสือเนี้ยเขาเขียนมาเพื่อเราหรือเปล่า เขาจะช่วยเราได้จริงหรือเปล่านะคะ ให้เราเริ่มอ่านตั้งแต่คำนำไปขั้นต่อไปก็คือไปอ่านที่สารบัญการอ่านสารบัญจะทำให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ อย่างเล่มนี้นะคะ ที่เป้เขียนเนาะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 บท และใน 6 บทนี้มันเขียนว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องใช้ sketchnote ธรรมชาติของสมองชอบจำอะไร ลองฝึกสร้างภาพกันดูไหมนะคะ ลองจับประเด็นแยกน้ำออกจากเนื้อ แล้วก็เป็น process ของระบบข้อมูลเพื่อเขียน sketchnote อันเนี้ยเห็นไหมคะ มันจะเป็น process ที่แบบเป็นขั้นตอนที่เรียงมาแล้วว่าให้คุณเนี่ยสามารถทำสรุปเป็นภาพได้ โอเคไหมคะ นี่อีกเล่มหนึ่งที่เป้เป็นผู้เรียบเรียงนะคะ ให้กับคุณหมอเสเนาะเป็นเทคนิคธรรมดาที่บริษัทไม่ธรรมดาทำอย่างในเล่มนี้ค่ะ อันแรกมันก็จะเป็นของสำนักพิมพ์ หรือว่าของคนเขียนนะคะ ที่เขาจะบอกว่า end in mind ของเขาต้องการอะไรสารบัญบทแรกเขาต้องการเขียนปรัชญาชิ้นเอกบทที่ 2 เตรียมทรัพยากรพร้อมเติบโตข้อ 3 เทคนิคการสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ว่าภาพรวมของหนังสือเล่มนี้เขาจะสื่อสารอะไรบ้าง มีประเด็นที่เราอยากรู้หรือเปล่านะคะ การเริ่มต้นอ่านหนังสือนะคะ ควรจะเริ่มต้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น เหมือนอารมณ์แบบเอ้ยเราไปเที่ยวสถานที่หนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่าเราอยากรู้อยากเห็นว่าตรงนั้นมันมีอะไรบ้าง การอ่านหนังสือใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วกันเนาะไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เกี่ยวกับพวก habit การ change วิธีการผัดวันประกันพวกอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนังสือแนวนี้เยอะมากเนาะแล้วด้วยความที่แบบเราเห็นแค่ปกอะค่ะ เรา F อย่างเดียวเลยเราซื้อมาไว้เยอะมากตู้หนังสืออะของเป้มันจะแบ่งเป็นเหมือน 6 ช่องใช่ไหมคะ1ช่องอะเป็นเรื่องของ habit ทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าพอเราเข้าไปอ่านนะคะ เข้าไปอ่านเนื้อหาจริงๆอะกลายเป็นว่าอ๋อไอเนื้อหาเนี่ยค่ะ แต่ละเล่มอ่ะมันมีแก่นที่คล้ายๆกันมากเลย มันมีแก่นที่แบบมันแค่เปลี่ยนวิธีการเรียบเรียง เปลี่ยน wording บางอย่าง แต่แก่น เขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อหาค่ะ มันแทบจะเหมือนกันหรือว่าคนนี้ก็ไปอ่านของคนนั้นมา คนนั้นก็อ่านของคนนี้แล้วเอาแนวคิดของนี้มาเปลี่ยนเป็นเรียบเรียงเป็นคำพูดของตัวเอง แค่นั้นเองจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะใจความสำคัญเนาะความสำคัญของการอ่านสารบัญอ่ะมันทำให้เราอ่ะบางทีอ่ะเราไม่ต้องรับข้อมูลที่มันซ้ำๆกันก็ได้ ทีนี้เวลาที่เราอ่านสารบัญอย่าลืมที่จะมาเขียน Miracle of Index ด้วย เราซื้อ sticky note อะมาแล้วแปะที่สันตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหนังสือเล่มนี้สมมติเล่มนี้มันมี 8 บทใช่ป่ะไปก็แยกเลยค่ะอ่ะ8บทใช่ป่ะแล้วแต่ละบทอะค่ะพอเราเขียนอย่างเงี้ยเราจะเห็นภาพรวมใช่ไหมคะว่าอ๋อหนังสือเล่มหนาขนาดนี้แต่ละบทมันก็ไม่ได้หนามาก เราก็แบ่งเวลาอ่านก็ได้นี่นา พวกนี้มันจะทำให้หนึ่งค่ะ เราเห็นภาพรวมของข้อมูลแล้วว่าตกลงมันมีกี่บท มันยังทำให้เราอ่ะสามารถทำ management นะคะจัดสรรเวลาการอ่านได้ด้วยว่าอ๋อบทหนึ่งเนี่ยความหนามันเท่านี้เราก็จะเริ่มต้นที่จะอ่านหนังสือง่ายขึ้น หลายๆคนมีปัญหาไม่เริ่มอ่านหนังสือสักทีรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากอ่ะเฮ้ยจะอ่านหนังสือเล่มนึงเฮ้ยจะอ่านไปไง แล้วบางทีเราอ่านแล้วเราอ่านครึ่งๆกลางๆค่ะ อ่านถึงบทนี้พออ่านไปอ่ะ เริ่มต้นบทนี้แล้วเสร็จแล้ว พักไว้ไปทำ activity อย่างอื่น การเขียน index แบบนี้มันจะทำให้เราบังคับตัวเองได้ว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันมีช่วงระยะเวลาว่างประมาณ 20 นาทีอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้20 นาทีบทนี้ค่ะ แค่ประมาณ 20 หน้า A5 คิดว่าจะอ่านบทไหมเนี้ยเราอ่าน 10 นาทีก็จบ โอเคป่ะบทหนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะโอเค เราจะสรรเวลาอ่านได้ ในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปทำงาน สมมุติว่าเราขึ้นรถสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะอ๋อเราใช้เวลาอยู่บนรถประมาณ 2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะเฮ้ยเราน่าจะอ่านได้สัก 4 บทไหม4 บทก็ประมาณครึ่งเล่ม ครึ่งเล่มก็ประมาณเท่านี้ เห็นนะเราก็สามารถจัดสรรบทหนึ่งอ่ะเราใช้เวลาอ่านสัก30 นาที เดินทาง 2 ชั่วโมง เราก็อ่านได้สัก 4 บทไหมไปกลับจบเล่มหนึ่งพอดี ถ้าเป็นเล่มเล็กๆแบบนี้เห็นนะคะเราก็จะสามารถจัดสรรเวลาอ่านได้เลย เล่มเล็กๆเนี่ยไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่ที่เป็นปัญหาเนี่ยคือเล่มใหญ่ๆ ของหนังสือของ Napoleon Hill Seven Habits หรือ Principle หรือ 4 Hour Work Week เนี่ยค่ะโอ้พวกนั้นคือหนามากแค่เห็นหนังสือก็ท้อแล้วอะเราก็แค่ย่อยไปสารบัญค่ะเล่มเล็กๆ เตรียมตัวว่าเอ้ย วันนี้เรามีเวลาว่างสัก 2 ชั่วโมงเฮ้ยบทหนึ่งน่าจะจบนะ โอเคป่ะคะ เราก็จะมีกำลังใจในการอ่านมากขึ้นนะคะ อันนี้คือ process 0นะคะของ The Miracle of Index มหัศจรรย์ของการทำความเข้าใจสารบัญและภาพรวมเนาะเมื่อกี้ process 0 process ถัดไปมันจะค่อนข้างเรียงกันเลยนะ ก็คือ process การย่อยแยกเรียง ดึงนึกเขียน ดึงนึกเขียนมันจะเป็นก้อนเดียวกัน process การย่อยค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยมีปากกาสักแท่งหนึ่งนะคะ ในการแบบเอ้ยใช้ปากกาเนี่ยจิ้มไล่เอาตามข้อความที่เราอ่าน พออ่านจบประโยคนึงนะคะ หรือว่าการอ่านจบท่อนหนึ่งแล้วเราขีดไอ้เรื่องเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นเรื่องใหม่อ่ะให้เราขีดไว้ก่อนหน้านะคะ มันมีประโยชน์ 2 ข้อค่ะกับการย่อยข้อมูลแบบนี้แล้วก็คือ 1 ค่ะทำให้เรา keep focus กับการอ่านมากขึ้น มากกว่าการที่แบบเราไล่สายตาอ่านอย่างเดียวแล้วแบบอุ้ยเดี๋ยวมีไอ้นู่นผ่านมาเดี๋ยวมีไอ้นี่ผ่านมา เราก็จะไปโฟกัสกับมันวอกแวกได้ง่ายแค่เพิ่ม process นี้มาเพราะเป้เป็นคนนั้น 2 มันทำให้เราอะสามารถแยกประเด็นออกจากกันได้เนอะว่าเฮ้ยอันนี้คือก้อนที่ 1 อันนี้คือก้อนที่ 2 โอเคไหมคะเวลาที่เราอ่านทำความเข้าใจคร่าวๆเนาะแล้วเราใช้ไอ้ปากกาเนี่ยไอ้ดินสอหรือปากกาเนี่ยค่ะในการขีดแต่ละช่วงแต่ละช่วงใช่ไหมคะมันเป็นการที่จัดระบบความคิดเราย่อยข้อมูลไปด้วย process การย่อยเมื่อกี้ที่พูดไปมีผลดีกับคนที่วอกแวกบ่อย ส่วน process ถัดไปคือ process การแยกคือ process ของการไฮไลท์ข้อมูล เราอาจจะมีปากกาไฮไลท์สักแท่งหนึ่งในการขีดว่าเฮ้ยข้อมูลอันไหนสำคัญนะคะแต่มีข้อแม้ว่าห้ามทุกอย่างสำคัญหมดให้เราขีดเฉพาะประเด็นที่แบบเฮ้ยเราชอบมันจึ้งใจเราหรือว่าเฮ้ยเราจะได้เอามันไปใช้ต่อแน่ๆโอเคไหมคะหรือว่าเป็นประเด็นสำคัญ key หลักอะ key หลักนี้ไม่ใช่ว่าหลักทั้งหน้านะแต่เป็น key แค่แบบเอาหัวข้อเป็นแคปชั่นที่แบบสำคัญสุดๆอย่างเงี้ยเท่านั้นพอขั้นตอนนี้มันจะทำให้เราอะค่ะรู้จักการแยกประเด็นการจับประเด็นแก่นสำคัญเนาะหลายๆคนจับประเด็นไม่ได้เพราะไม่รู้จักการคัดเลือกข้อมูลสักทีหนึ่งไอ้นู่นก็สำคัญไอ้นี่ก็สำคัญเมื่อทุกอย่างมันสำคัญไปหมดมันจะกลายเป็นไม่มีอะไรสำคัญเพราะฉะนั้นให้เรารู้จักคัดเลือกนะคะว่าเราจะเอาข้อมูลไหนคนส่วนใหญ่จะใช้แค่ขั้นตอนนี้ก็เกิดคุณจำได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดคุณจำไม่ได้คุณไปต่อ process ถัดไปค่ะก็คือ process ของการเรียงค่ะหลายๆคนที่พูดไม่รู้เรื่องอ่านแล้วสรุปไม่ได้นะคะอ่านแล้วเล่าต่อไม่ได้เป็นเพราะเขายังไม่ได้เรียบเรียงข้อมูลค่ะไอข้อมูลในหนังสือมันเยอะไปหมดถูกปะหรือไอข้อมูลที่เราอ่านมันยาวอะนะคะแล้วเราถ้าเราไม่ตัดมันออกไปแน่นอนเราจำไม่ได้นะคะแล้วถ้าเราไม่เรียงมันอีกแน่นอนยังไงก็จำไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะคะให้เราเรียงลำดับข้อมูลเรียงลำดับความคิดด้วยว่าเฮ้ยไอ้ก้อนที่เราไฮไลท์มาเมื่อกี้ให้เราแยกให้ออกว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะเรียงอะค่ะมันเป็นองค์ประกอบหรือมันเป็น ลำดับขั้นตอนหลายๆคนแยกไม่ได้ มันเลยทำให้เราจับประเด็นไม่ได้ แล้วก็ถ่ายทอดไม่ได้ในที่สุดได้มี 2 เครื่องมือให้ในบทนี้เนาะก็คือ 1 ค่ะ ให้เราเขียนเป็น sequence เขียนลำดับ 1 2 3 4 ไว้ ถ้าในหัวเราคิดไม่ทันให้เราเขียนอันดับเป็นตัวเลขมาก็ได้ โอเคไหมหรือเราจะเขียนเป็นแบบข้อมูลเป็นก้อนๆไอ้ใจความสำคัญเป็นก้อนๆเอามาเรียงไว้ก่อนเอามาทดไว้ก่อน จากนั้นให้เราหาความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะโดยการอาจจะเขียนลูกศรเนาะในการเชื่อมกันเชื่อมได้ก็เชื่อมเชื่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันก็คือถือว่าเป็นหนึ่งองค์ประกอบ ก่อนที่เราจะเอาข้อมูลเนี้ยไปใช้ต่อ ให้เราจำเลขให้แม่นไอ้ตรงเนี้ยที่เราเรียบเรียงมา มันมีกี่ขั้นตอน มันมีกี่ข้อ อย่างเช่น 4 ขั้นตอนการจับประเด็นให้รู้เรื่อง หรือ 8 บทเรียนชีวิตที่เพื่อความสำเร็จให้เราจำเลขเนี้ยได้แม่นๆ เพราะถ้าเราจำเลขไม่ได้ บางทีเราอาจจะจำทั้งหมดไม่ได้ วันหนึ่งเรามีเรื่องมาตั้งเยอะอะค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราจำเลขที่เราเรียงลำดับมาให้เป็น magic number ให้ได้ แล้วเอาเลขขึ้นก่อน ดึงตัวเลขขึ้นมาเลย แล้วเราจะจำได้ดียิ่งขึ้น ต่อไป process ที่ 4 นะคะ คือ process ของการดึงนึกเขียน บางคนอาจจะสิ้นสุดแค่ขั้นตอนของการเรียนก็ได้ค่ะฟังมาแล้วเข้าใจเลย อ่านปุ๊บนิดนึงเข้าใจเลย คือจับประเด็นได้ง่าย แต่ถ้าเป็นคนแบบคนระบบการรับข้อมูลแบบ visual คือต้องมองเห็น ต้องเรียบเรียงก่อนถึงจะเข้าใจ หรือว่าระบบรับข้อมูลของ kinesthetic ที่จะต้องลงมือปฏิบัติทำก่อน ต้องทดลองก่อนถึงจะเข้าใจ process ได้ดี อันเนี้ยนะคะอาจจะต้องไปถึงขั้นตอนต่อไป คือ process ของการนึกภาพค่ะ แล้วเขียนบันทึกออกมาเนาะดึงใจความสำคัญของประเด็นที่เราเขียนเป็นลำดับเมื่อกี้ออกเนาะว่าเฮ้ยในแต่ละข้อหรือ process อะค่ะเขาหมายถึงอะไร keyword นะของข้อความแล้วมาแปลงเป็นภาพให้ได้ นึกคือการนึกภาพตามค่ะว่าบริบทที่เราเรียงข้อมูลมาแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นภาพอะไร มันน่าจะใช้บริบทไหนแทน แล้วก็สุดท้ายการเขียนคือการเขียนบันทึกออกมา ถ้าเพื่อนๆเคยดูจากในเพจเนาะ Visual Telling Thailand เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเป้เนี่ยนะคะจะมีการเขียนบันทึกไว้ค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าอันไหนที่ชุ่ยๆหน่อยนะคะแบบขยุกขยิกขยุยขยุกขยุยหน่อย อันนั้นนะคะคือการเขียน sketchnote เป็นการกรองข้อมูลจากในสมองที่เราคิดอะค่ะ เอาออกมาวางไว้ข้างนอก การเขียนมันคือการ copy ข้อมูลในสมองออกมา เวลาที่เราอ่านมาแล้วเราไฮไลท์มาแล้วพอมาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ดึงนึกเขียนเนาะ อันนี้เป็นจากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านคืออันนี้ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่แนะนำเนาะเป้ต้องการบันทึกเป็นหลักฐานการดึงนึกเขียนนะคะ มันจะเป็นการขมวดปมไฮไลท์ของอาจจะเป็นทั้งบทก็ได้ หรืออาจจะเป็นแค่ช่วงนั้นๆก็ได้อะถ้าเป็นแค่เฉพาะช่วง paragraph อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนภาพนี้ เรานึกภาพอะไร นึกถึงบริบทไหนเราก็จะเขียนแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบโอ้โหทั้งบทเลยค่ะ คือภาพที่แบบ รวบรวมเรียบเรียงนะคะ สังคายนาข้อมูลทั้งหมดมาขมวดรวมกันอยู่ในตรงนี้ ลองนึกเป็นภาพค่ะว่ามันจะใช้ภาพอะไร อย่างเป้เนี่ยใช้ภาพเปรียบเทียบนะ เวลาที่เราเขียนบันทึกอะค่ะหน้าหนึ่งใจความหนึ่งเป้ก็จะเขียนโน้ตแบบmargination note เนาะก็คือเขียนโน้ตตามขอบหนังสืออะเพื่อทดไอเดียเพื่อจัดระเบียบจัดประเด็นความคิดไว้ก่อน แล้วพอจะจบบทอะค่ะเป้จะเอาไอ้พวกที่เขียนหรือจับประเด็นทั้งหมดเนี้ยมารวบยอดอีกทีเป็นอาจจะเป็น Post-it note นะเขียนแบบแปะไว้ตรงนี้นะเวลาที่อ่านหนังสือแล้วเป้ไม่ต้องการอ่านเนื้อหาเดิมซ้ำอยากจะทบทวนเป้ก็จะมาอ่านในสมุดเล่มนี้หลักใจความสำคัญเนาะของการดึงนึกเขียนเนี่ยมันคือการสร้างแลนด์มาร์คให้กับความคิดเราที่เราอ่านมาเมื่อกี้เราจะนึกถึงภาพเหตุการณ์อะไรอยู่เรานึกภาพอะไรตามไอ้ภาพในสมองเราเนี่ยค่ะหรือไอ้ภาพการจัดลำดับความคิดการโยงย้ายว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลอะไรบ้าง การจัดระบบความคิดพวกนั้นน่ะมันสะท้อนออกมาอยู่ในโน้ตของเราภาพที่เราเขียนโน้ตก็คือภาพเดียวกันในสมองเรานี่แหละโอเคไหมมันเป็นแลนด์มาร์คที่ทำให้เราทำความเข้าใจแล้วก็จำข้อมูลได้แต่ถามว่ามันจะจำได้ตลอดไปไหมแน่นอนว่าสมองของมนุษย์อะถ้าไม่ได้ใช้มันจะลืมแต่เราเคยทำความเข้าใจมาแล้วเคยเรียงลำดับข้อมูลอะไรมาแล้วจะทำความเข้าใจข้อมูลจะจัดระบบความคิดให้ทำความเข้าใจและจัดระบบความคิดตั้งแต่ตอนที่เพิ่งอ่านจบไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหอ่านไปอาทิตย์หนึ่งอ๋อแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยอ่านจบอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยเขียนสรุปแล้วกันอันนี้มันไม่ต่อเนื่องนะคะมันก็เท่ากับว่าคุณอ่ะจะต้องมานั่งเรียบเรียงข้อมูลใหม่ทำความเข้าใจใหม่นึกข้อมูลใหม่เราแค่นอนแล้วหลับไปอะค่ะแล้วตื่นขึ้นมาความจำหายไป 80% แล้วนะอ่านจบรีบโน้ตไว้อ่านจบรีบโน้ตไว้แล้วเราก็มาเรียงข้อมูลอะไรแบบให้มันเป็นภาพรวมให้มันเป็นกระจุกเดียวเท่านั้นมันถึงจะทำให้เราทำความเข้าใจข้อมูลได้ดีขึ้นแค่นี้เองค่ะหลักการง่ายๆเนอะของการอ่านหนังสือยังไงให้สำเร็จผลอ่านหนังสือยังไงให้จับประเด็นได้ดีอ่านหนังสือยังไงให้จำได้นะคะอยู่ในนี้หมดแล้วกี่ขั้นตอนนะคะ0 1 2 3 4 Miracle of Index ย่อยแยกเรียงดึงนึกเขียนส่วนใครถ้าอยากที่จะฝึกจับประเด็นข้อมูลฝึกการคิดการเขียนเป็นภาพเริ่มต้นง่ายๆด้วย Sketchnote จดสรุปเป็นภาพอย่างสร้างสรรค์นะคะหาซื้อได้ที่ร้าน CS Book ในอินตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปถ้าต้องการต่อยอดเรียน Advanced ขึ้นนะคะไปสามารถไปสมัครได้ในคอร์สออนไลน์นะเดี๋ยวไปจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะก็สนใจคอร์สไหนนะคะอยากพัฒนาตัวเองด้านไหนสมัครเรียนกันมาได้วันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ